ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะขี้กะตืกนะ เมื่อวานนี้ครับผมเมื่อวานนี้ที่ผมทำคลิปลงไปนะครับ มีขี้กะตืกเข้ามาตัวเท่านี้พี่น้อง ตัวเท่าขี้ตานี่ครับ ขี้ตืกเข้ามาตัวเท่าขี้ตานิดเดียวพี่น้อง มาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่พี่น้องนะครับ มาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่โอ้โหขี้ตืกพี่น้อง เป็นไปได้อย่างไรมีขี้กะตืกมาดิ้นเฉยเลย พี่น้องเอ้ย กราบสวัสดี FC น้องฮักแพงทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจท่านแปรนะครับ ที่ท่านแปรพูดเกี่ยวกับน้องฮักแพงครับเมื่อวานนี้ก็ได้ลงไปหนึ่งคลิปนะครับเมื่อวานลงหนึ่งคลิปเกี่ยวกับ แม่ฮักที่อยู่สวิตหรือเปล่าครับผมนะครับ แม่เอมมี่นะครับแก ก็ได้ เขาเรียกว่าให้มาลัยน้ำใจ แดนเซอร์นะครับให้มาลัยน้ำใจนะครับ ตั้ง 20,000 กว่าบาทพี่น้อง ให้น้องฮักแพงนั้น มาแจก แดนเซอร์นะครับให้ฮักแพงนั้นเป็น ผู้ทำหน้าที่แจกนั่นเองนะครับ ไม่ธรรมดาครับผม สำหรับแม่ฮัก แม่เอมมี่นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับแม่เอมมี่นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าจ้าง หมอลำแล้วนะครับจ้างหมอลำนะครับ ได้ข่าวนะครับจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ลงไปหนึ่งคลิปครับผมเกี่ยวกับ คลิป แม่เอมมี่นะครับ ได้ให้ ทิป แดนเซอร์นะครับโดยให้น้องฮักแพงเป็นผู้ แจกนะครับให้น้องฮักแพงเป็นคนแจกนะครับ ก็เขาถ่ายคลิปกันเยอะแยะมากมายครับ ก็มีแต่คนFC พ่อพ่อแม่นั้น เข้ามาแสดงความยินดีนะครับ มันดีต่อองค์กรมากๆเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แล้ว ทางผู้บริหาร ได้เห็นคลิปก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีนะครับ โดย สอนุชนะครับ ขอขอบคุณแม่เอมมี่นะครับ ที่คอยสนับสนุนแดนเซอร์นะครับ เห็นไหมมีคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย อันนี้คือทางผู้บริหารเขาดีใจนะครับ มีแม่ฮักคอยสนับสนุนนะครับ ให้ทิป ลูกวงเขานะครับ ให้ทิปแดนเซอร์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ยินดีมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ยินดีมากๆ แล้วก็ ซอนุชก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ โอ้โห ขอบคุณ แม่เอมมี่นะครับซอนุชได้เขียนคอมเมนต์นะครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่คือเรื่องทิปนะครับ ที่แม่เอมมี่นั้น ได้ให้ทิป น้อง แดนเซอร์นะครับ แต่ให้ น้องฮักแพงเป็นผู้ แจกแดนเซอร์นะครับ แต่ก็ยังมีเขาเรียกว่า ยังมีขี้กะตืกพี่น้อง ขี้ตืกตัวนิดเดียวมองแทบไม่เห็นพี่น้อง นิดเดียวเนี่ยขี้กะตืกพี่น้อง ตัวเท่าขี้ตาพี่น้องเข้ามา เขียนใต้คลิปผมเมื่อวานนี้พี่น้อง เกี่ยวกับคลิปที่ผมพูดนะครับ มีขี้ตืกตัวเท่านี้มองแทบไม่เห็นพี่น้องเอ้ยนะครับ ตัวเท่านี้ขี้ตาข้อความสั้นกระดิบพี่น้อง โอ้โห ขี้ตืกก็นะครับ มาเขียนนะครับ มาเขียนข้อความนะครับ ขี้กระตือเข้ามาเขียนข้อความสั้นกระติดเดียวพี่น้องโอ้ นะครับยังจะเข้ามาเขียนนะครับ เงินเขา ไม่ต้องดิ้น วาซานพี่น้อง เงินเขาไม่ต้องดิ้น ก็เป็นแม่ฮักของน้องฮักแพงเขาก็ต้องให้น้องฮักแพงเป็นผู้ มาแจกให้ทีมแดนเซอร์นั่นเองพี่น้องนะ ให้พี่ๆแดนเซอร์นั้นได้ ดีใจนะครับ ก็ได้รับทิปกัน ไม่ธรรมดาพี่น้อง เงิน 20,000 กว่าบาทนะครับ แต่ไม่รู้ 20,000 เท่าไหร่พี่น้อง แจกทีมแดนเซอร์เยอะแยะมากมายพี่น้อง 20,000 กว่าบาทก็เยอะนะพี่น้องไม่ธรรมดา นี่คือกำลังใจทางแม่เอมมี่นั้นได้มอบนะครับ มอบ มาลัยน้ำใจให้ทีมแดนเซอร์นะครับ ก็ไม่วายนะครับ ก็ไม่วายพวก เขาเรียกว่าขี้กระตือตัวนิดเดียวพี่น้อง ตัวเท่าขี้ตาพี่น้อง มาเขียนคอมเมนต์นะครับ นะครับ ไม่เขียนคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์มาส่ง คอมเมนต์ที่แปลกๆคนอื่นส่งคอมเมนต์ส่งกำลังใจนะให้นะครับ แต่ว่าหมอนี่ก็ นะครับ มาเขียนคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยจะเป็นมงคลเท่าไหร่พี่น้องนะ แต่ผม เพิ่งมาเจอวันนี้พี่น้องนะ ผมเพิ่งมาเจอวันนี้นะครับคอมเมนต์เนี่ย เพิ่งมาเจอวันนี้ผมเลยเอานำคอมเมนต์ ของชิตาเนี่ยออกซะ มันไม่เป็นคอมมา มันไม่เป็นมงคลพี่น้อง ไม่เป็นมงคลต่อนะครับ อยู่ใน ข้อความในคลิปของผมมันไม่ดี ผมต้องการคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ เราจะเก็บคอมเมนต์ที่คอยให้กำลังใจน้องฮักแพง เอาไว้ตรงนั้นครับ คอมเมนต์ที่อ่านแล้วมันไม่สบายใจนะครับ คล้ายๆเข้ามาแซะพี่น้องนะฮะ คล้ายๆเข้ามาแซะได้เขียนนิดหน่อยก็ยังดีประมาณนั้น นี่แหละเขาเรียกว่าขี้กะตืกนะครับ ขอได้เขียนนิดเดียวนะขี้กะตืกนะ ขอได้เขียนนิดเดียวก็เอานะครับ พวกขี้กะตืกทั้งหลายแหล่พี่น้องนะ ขี้กะตืกทั้งหลายแหล่ได้เขียนนิดเดียวก็เอาสบายใจเขาสินะผมสบายใจแล้วนะได้เขียนนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรผมว่าลบทิ้งไปแล้วพี่น้อง ลบทิ้งไปแล้วขี้ตืกตัวเท่าขี้ตาผมนะครับ เอาที่คุณสบายใจนะครับ สบายใจนะได้เขียนแล้วสบายใจแล้วใช่ไหมโอเค ก็สบายใจแล้วผมก็ได้นำ ข้อความของคุณแล้วผมอ่านแล้ว ขอบคุณนะ ที่มาต่อนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาต่อทำให้ผมมีคอนเทนต์ ได้ตอบกับคุณ คือแม่เอมมี่ก็คือเป็นแม่ฮักของ น้องฮักแพงนะครับเห็นไหมครับ ทำให้ทุกคนนั้น ได้ประโยชน์นะครับนี่ครับต้องขอขอบคุณแม่เอมมี่นะครับ แม่ฮักของน้องฮักแพงนะครับที่ นะครับ เป็นกำลังใจให้แดนเซอร์นะครับทำให้แดนเซอร์นั้นมีกำลังใจขึ้นมานะครับได้สู้งานนะครับ นี่คือน้ำใจของแม่ฮักของน้องฮักแพงที่คอยนะครับคอยให้กำลังใจ ทีมแดนเซอร์นะครับคนที่อยู่รอบข้างน้องฮักแพงนะครับก็ได้กำลังใจตรงนี้ที่มอบให้ แดนเซอร์นะครับ ทำให้แดนเซอร์นั้นมีกำลังใจนะครับทำให้มีเงินเข้ามาก็เอาไว้จ่ายซื้อของกินนะครับนั่นก็คือ แม่เอมมี่ก็ได้ส่ง เป็นกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ผมขอขอบคุณมากๆครับ ได้ข่าวว่าน่าจะอยู่แถวสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าเนาะ ถ้าจำผิดก็ขอโทษนะครับ ผมก็ฟังเขามาว่าน่าจะอยู่แถวสวิตนะครับแต่ได้ข่าวล่าสุดว่า จ้าง สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง แต่ไม่ทราบว่าวันไหนนะครับหรือว่าจ้างแล้วนะครับแม่ เอมี่ก็จะมาเมืองไทยพี่น้องโอ้โหสุดยอดไหมครับ แม่ฮักน้องฮักแพงใจสปอร์ตมากๆครับทำให้ทุกท่านนั้นก็ได้รับมาลัยน้ำใจจากท่าน แม่เอมมี่ที่คอยส่งกำลังใจให้ ทีมแดนเซอร์นั้น ได้มีกำลังใจนะครับ เงินตั้ง 20,000 กว่าบาทว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับขอขอบคุณมากๆครับผมแม่เอมมี่ที่คอย ส่งกำลังใจ มาลัยน้ำใจให้ทีมแดนเซอร์ขอขอบคุณมากๆครับคลิปนี้ก็จะยาวอีกแล้วพี่น้อง ก็มีขี้กะตืก ตัวเท่าขี้ตาพี่น้อง ตัวเท่าขี้ตามาเขียนนะครับ ผมไม่เก็บไว้หรอกเพราะว่ามันไม่ดีพี่น้องมาเขียน เดี๋ยว เขาก็เพิ่งไปเจอคลิปผมละมั้งพี่น้อง พ่อแม่เขาเข้ามาเยอะแล้วพี่น้องเข้ามาดูเยอะแล้ว แต่ขี้ตืกนี่มาทีหลังพี่น้อง น่าจะ เขาเรียกว่าพ่อแม่เขาเข้ามาดูก่อนแล้วเขาคงจะไม่ได้เห็นข้อความนี้ ส่วนขี้ตืกนี่มาทีหลังพี่น้องผมเพิ่งมาเจอวันนี้ผมก็ลบทิ้งไปเรียบร้อยครับผม ขอบคุณนะครับ ที่ตืกตัวน้อยที่เข้ามา กระเดียวกระเดียวอยู่ใต้คลิปผมขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมมาอีกนะครับขอบคุณนะครับที่มาต่อคอนเทนต์ให้ผมได้พูดนะครับ ปกติผมก็จะพูดกับคุณคนเดียวนะครับ อันนี้เลยพูดได้ยาวไปหน่อย ขี้ตืกตัวน้อยดิ้นกระเดียวกระเดียวนะครับ เขาว่าผมว่า เงินเขาบอกว่า เงินคนอื่นไม่ต้องดิ้น เขาพูดอย่างนี้พี่น้อง นะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย มันเป็นเขาเรียกว่า ส่วนรวมพี่น้อง ทำให้ส่วนรวมนั้นได้ ทำให้ส่วนรวมนั้นได้ประโยชน์พี่น้องนะ
Wow.
ขี้ตืกด้วยนะ นี่คือทุกคนนั้น ได้ประโยชน์นะครับต้องขอขอบคุณแม่เอมมี่มากๆครับ ที่คอยสนับสนุนน้องฮักแพงและก็ ทีมงานที่อยู่ วงของสาวน้อย ลำเพลินโชว์ขอขอบคุณครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแม่เอมมี่ครับผมสวัสดีครับ